อ่ะ นับถอยหลัง สี่ นัดสุดท้ายของเยอร์เกนคล็อปนัดนี้ลิเวอร์พูลทำได้แค่บุกไปเสมอเวสต์แฮมยูไนเต็ดสองประตูต่อสอง รูปเกมก็ไม่ได้ต่างจากเดิมนะคะลิเวอร์พูลก็ พอสร้างสรรค์โอกาสมาได้แต่ก็ทำประตูไม่ได้จริงๆ แม้ว่าจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนผู้เล่นในแนวรุกพักซาร่าพักนูนเยสพักโซโบสไลนะคะ ใช้โคดี้กักโปเอลเลียตลงมาเนาะแต่ก็ดูไม่ได้สร้างความอันตรายอะไรให้คู่แข่งนะคะ เหมือนเดิมเลย หน้าก็ไม่คมหลังก็รั่ว แล้วก็สุดท้ายเรียบร้อยค่ะ
ขอขอบคุณ New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid Empower Your Journey ลุยไปอีกขั้นกับขุมกำลังไฮบริดพร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover ที่ยกระดับความคุ้มค่าและท้าทาย ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมให้ขับฟรีอีก เก้าสิบ วัน
เริ่มเกมมาลิเวอร์พูลมีโอกาสครองบอลคือแชมป์ครองบอลอะลิเวอร์พูลอะ ทางด้านของเวสต์แฮมนะคะเขาก็มาแบบตั้งรับแล้วก็รอโต้นั่นแหละแต่แนวรุกของเราก็คือใช้โอกาสเปลืองนะคะแล้วก็พอจะยิงได้แม่งก็ติดเซฟโกแม่งก็เหนียวอีกโอ้โหชีวิตแล้วก็เข้าสเต็ปเดิมเลยค่ะลิเวอร์พูลเรานะคะก็โดนนำก่อนในนาทีที่ สี่สิบสาม นะคะเป็นจังหวะลูกเตะมุมเขาเล่นเตะมุมเร็วไงแล้วก็คูดูสเปิดให้จาร์ลอตโบเว่นหม่งเข้าไปค่ะเวสต์แฮมนำ หนึ่งศูนย์ ก่อนที่จะหมดครึ่งแรกพอเปิดครึ่งหลังมาเฮ้ยดูเหมือนลิเวอร์พูลจะดีขึ้นอีกแล้วนะคะแล้วก็ได้ประตูตีเสมอค่ะในนาทีที่ สี่สิบแปด เปิดครึ่งหลังมานี่ตีเสมอได้ไวเฮ้ย ลิเวอร์พูลเราต้องกลับมาได้แน่ๆแล้วก็บุกไปนวดไปนะคะจนนาทีที่ หกสิบสี่ เรามาได้ประตูแซงขึ้นนำนะคะ สองหนึ่ง เป็นจังหวะที่แบบเอียงวะมากเลยอะจังหวะชุลมุนนะคะโคดี้กักโปเนี่ยหวดบอลไปโดนผู้เล่นของเวสต์แฮม กระดอนอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไปโดนผู้รักษาประตูนะคะเข้าประตูตัวเองเรียบร้อยลิเวอร์พูลนำ สองหนึ่ง กะแบบเฮ้ยนำ สองหนึ่ง ใจมันต้องมาแล้วเออมันต้องได้แล้วประตูปิดกองอะไรอย่างงี้ สรุปค่ะ ทางด้านของเวสต์แฮมไม่มีอะไรเสียเนาะเออเปิดเกมใส่ลิเวอร์พูลเลยแต่ลิเวอร์พูลก็ทำไม่ได้เองด้วยนะคะเรื่องเดิมๆแหละอืมทำไม่ได้ก็ ต้องโดนไปตามสเต็ปค่ะเพราะว่าหลังเราก็พร้อมที่จะเสียอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะจนในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด เวสต์แฮมตามตีเสมอลิเวอร์พูลได้สำเร็จ สองประตูต่อสองนะคะ เป็นจังหวะที่จาร์ลอตโบเว่นเปิดบอลให้อันโตนิโอหม่งเข้าไป อืม บอลตีเสมอปุ๊บเขาก็จะมีการเปลี่ยนตัวใช่ไหมคะก็จะเปลี่ยนเอาซาร่าลงใช่ไหมซาร่านูนเยสอะไรเงี้ย แล้วก็ดันมามีเรื่องให้เถียงกันข้างสนามมาทุกคนเกมนี้คือสภาพทีมก็คือเละเทะอยู่แล้วนะคะ และยังมาทะเลาะกันข้างสนามมาคิดดูดิภาพที่เราแบบไม่ค่อยได้เห็นนะเอาจริง เป็นภาพที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันนะคะแต่ว่าวันนี้เราก็ได้เห็นละซึ่งมันก็น่าเป็นห่วงมากๆนะคะอ่ะหลังจากเปลี่ยนตัวมาก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นค่ะส่งโมซาร่ามานูนเยสมาก็เหมือนเหมือนเดิมค่ะทุกคน มีโอกาสแล้วก็ ทำอะไรไม่ได้ อืม จนสุดท้ายแล้วก็จบกันไปที่ลิเวอร์พูลบุกไปเสมอเวสต์แฮมสองประตูต่อสองนะคะ ตอนนี้ โอ้โห ปิดประตูไม่ต้องลุ้นปฏิหงปฏิหารอะไรแล้วนะคะ เออ ตามนี้
หลังเกมคล็อปก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะ บอกว่าเราคุยกันในห้องแต่งตัวแล้วสำหรับผมทุกอย่างจบลงแล้ว แต่ก็ไม่ได้บอกเหตุผลนะว่าเกิดจากอะไรโมซาลาห์ก็ได้ปฏิเสธการให้สัมภาษณ์นะคะ
ทางด้านของ
โดยตอบสั้นๆว่าถ้าผมพูดไปวันนี้มันคงลุกเป็นไฟ มันคงเดือดแน่นอน ก็ขอให้เคลียร์กันเข้าใจแล้วก็จบด้วยดีแล้วกันเนาะ
ฤดูกาลนี้ก็หนึ่งแชมป์ถ้วนนะคะลิเวอร์พูลเรา มาดูตารางคะแนนกัน ตอนนี้แข่งไปเยอะกว่าชาวบ้านเขาด้วยนะลิเวอร์พูลนะคะ ตามหลังจ่าฝูงอยู่ สองแต้ม แข่งมากกว่าเขานะ และตามหลังแมนซิตี้ที่แข่งน้อยกว่าสองนัดเนี่ยอยู่หนึ่งแต้ม ตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่อันดับสามของตารางนะคะ เอาเป็นว่าอย่าหลุด top three แค่นี้ก็พอใจแล้วฤดูกาลนี้ จะทำได้ไหม อีกสามนัดที่เหลือ ถ้าคิดในแง่ดีคิดว่า อ่ะ อย่างน้อยก็ไม่แพ้ พัฒนาขึ้นมาหน่อยนึงจากนัดที่แล้วนะคะ กองเชียร์อย่างเราก็หมดแรงเหมือนกันเนาะ หมดแรงเหมือนกันนะคะ แต่ก็สู้ต่อไปค่ะ